พริกเกิดอาการเพลี้ยมาลงแบบนี้เพื่อนเห็นไหม เต็มเลย ของฮีโร่นะโอ้โห ดูสิ ดูสิเต็มเลย ดูใบโอ้โหขนลุก โอ้ย วิธีการแก้เพลี้ยแบบนี้เขาเรียกว่าเพลี้ยอ่อนนะแบบนี้นะ แก้ง่ายง่ายมากๆนะครับ นี่ดูโอ้ โห มาเธอมาเข้าถูกที่แล้วมาเข้าถูกส่วนแล้วมาเจอกับฮีโร่ ไปดูวิธีการทำกันไม่ยากครับ สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับวันนี้ถ่ายกลางแดดอยู่นะเพื่อนดูเงาโอ้โหร้อนมากเลย วิธีการกำจัดเพลี้ยพวกนี้ไม่ยากเลยนะง่ายๆนะครับนี่ต้องเตรียมตัวนี้มาเลย อันนี้เขาเรียกว่าขี้เถ้าถ่านนะครับ เตรียมมาเลยโอ้ฟุ้งกระจายเลยแล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับตัวน้ำส้มสายชูจะเป็นตัวกัดกร่อนนะ พอเวลาโดนพวกเพลี้ยแมลงสัตว์ที่เป็นไม่มีกระดูกสันหลังนะโดนเข้าไปรับรองว่าน็อกทันทีนะครับ ตัวในขี้เถ้าถ่านจะมีผงของ จะมีส่วนผสมของซาลิก้านะครับตัวนี้เป็นพวกป้องกันพวกแมลงต่างๆเข้ามาใน พริกกับพืชสวนของเราครับเนี่ยป้องกันดีมากเลยนะครับวิธีการทำ อัตราส่วนตามที่น้ำปริมาณ1ลิตรนะ ต้องย้ำว่าน้ำปริมาณ1ลิตรนะครับ ใช้ผงขี้เถ้าถ่านนะครับ ประมาณ 3-4 ช้อนนะ นี่ใส่เข้าไป3 ช้อน 3 ช้อนพอ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเตรียม น้ำส้มสายชูมา1 ขวด โอ้โหแดดร้อนมากเลย จะใช้อยู่ที่ปริมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไป เนี่ย ดูปฏิกิริยา ใส่เข้าไปเสร็จเติมน้ำใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะ เอาแบบนี้นะ ต้องเปลี่ยนมุมก่อนต้องขออภัยจริง แดดร้อนมากครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ คน แล้วทิ้งไว้จนกว่าเขาจะตกตะกอน เป็นแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย ที่เราก็ทำของที่เราไว้ คือของผมจะมีประจำสวนอยู่แล้วไงเนี่ยแบบนี้นะครับทำไว้ เนี่ยแบบนี้ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาใช้ตัวนี้เลยนะครับ2 ช้อน โอ้ เต็มดอกอันนี้อยู่ เติมมาอีก มันเป็นน้ำขี้เถ้าถ่านเนาะเราไม่ต้องห่วงหรอก แบบนี้นะครับ ง่ายๆมากเนาะ แล้วเติมน้ำเข้าไป นี่แบบนี้ โอ้โอ้ แป๊บนึงลืมสไลด์ ใส่สไลด์เข้าไปนิดนึง เนี่ยเท่านี้เอง มันไม่ได้ยากเนาะทำให้ยากทำไม ง่ายเองนี่ เนี่ยเท่านี้ ไปฉีดพ่นกันมาพอเราได้ตัวยาของเรามาเสร็จแล้วใช่ไหมทำการฉีดไปเลยครับนี่ เนี่ยคัดเน้นๆเลย เนี่ย แบบนี้เลยฉีดไปเลย ไม่ต้องไปซื้อยา ไม่ต้องไปซื้ออะไรทำไมให้มันเสียเวลาให้มันเสียเงินของเรานะครับ วิธีการกำจัดพวกเพลี้ยพวกนี้ง่ายมากเลย นี่ง่ายๆส่วนที่ฉีดก็เป็นอย่างนี้เลย งามๆสดๆดกๆนี่เลย เนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูใบสิ งามไม่งาม สมบูรณ์มากนะครับ ดูใบสมบูรณ์มากเลยนะ เนี่ยทำการฉีดไปเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างนะ ต้องว่างนะครับ ฉีดทุกๆ3วัน 3วัน4วันฉีดครั้งหนึ่ง เนี่ย แล้วก็มันจะไม่มีเพลี้ยแมลงมาลงเลย ไม่มีเลยนะครับไม่มีมาลงเลย แต่ของฮีโร่มันก็ต้องปล่อยเนาะ ปล่อยบ้างเพื่อให้เพลี้ยแมลงมาลงบ้างจะได้มีพวกแมลงศัตรูพืชมาลงในสวนแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ เพลี้ยแป้งใช้ได้ไหมเพลี้ยไฟใช้ได้ไหมเพลี้ยอ่อนใช้ได้ไหมสรุปคือใช้ได้หมดครับ เนี่ยสูตรนี้ง่ายๆมาก ด้วยความบังเอิญนะครับทำด้วยความบังเอิญ คือผสมแล้วมันเหลือไงมันเหลือแค่น้ำขี้เถ้าถ่านกับน้ำส้มสายชู ที่เราเคยผสมกันแล้วก็ฉีดดู สรุปปรากฏว่า 3-4 วัน เฮ้ยมันหายหมดเลยเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน โอ้โหมันดีมากเลยเนี่ย มาทำคลิปให้เพื่อนดูได้ดูกันดีกว่านะครับ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะเพื่อนก็อย่าลืมฝากแชร์ล่ะนะครับแชร์ไปด้วยแชร์ไปด้วย จะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบปลูกผักเหมือนพวกเราเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาแนะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆนะครับ ที่ฮีโร่ทำเองเลยนะเนี่ย เห็นผลดีก็เลยมาแชร์บอกเพื่อนต่อนะครับ ไปละวันนี้ไปก่อนละถ้าคิดว่าวันนี้คลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากแล้วแชร์นะ ให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เนาะเพื่อพวกเขาจะมาบ้าปลูกผักเหมือนพวกเราเนาะ <laughs> ผมว่าต้องมีละคนที่ดูอยู่นี่แหละเพื่อนของเราที่ดูอยู่เอ้ยฉันก็บ้าเหมือนกันนะฮีโร่ถ้าจะพูดไปเยอะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
มีท่ออะไร ลุงมีท่ออะไร
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายเร็วๆนี่ทีมงานบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บาย
ไปไหนอ่ะ